ย่า
ผมมาช่วยแล้วครับ คุณด็อกเตอร์ผมมาแล้ว
อ้าวโอ้ย เนี่ยเอาเอาเลนของแกออกมาซะ แกโดนกับดักแล้วเจอลำแสงหน่อย อุ้ยแสบตาต้องใส่เลนแล้ว แย่แล้ว ต้องปัดคอตัวเองซะรับทราบครับ อย่า เฮ้ยเพื่อนเพื่อนหยุดหยุดปัดคอนะหยุดตรงนี้โอ้ย จัดจัด มันต้องดึงออกแล้วสินะออกเพื่อนเอ้ยออกได้แล้ว อ๋อยังต่อยไม่หยุด ต้องหยุดตัวเองซะ งั้นฉันต้องทำลายทีวีสินะโอ้ย บังอาจมาทำกับฉันเหรอ โอ้ย เพื่อนใจเย็นหน่อย อ่ะอ่ะอ่ะ จัดการมันซะ เจอนี่หน่อยทำลายซะแล้ว เฮ้ยทำให้ไม่เป็นไรเลย ไม่มีประโยชน์หรอก เอ๋ ใครโจมตีเฮ้ยใครอ่ะ โอ้ยหยุดสักที
ชีวิตของพวกแก มันสิ้นสุดลงแล้ว
ด็อกเตอร์นั่นมันเสียงให้ฮันทีวีแมนนี่วะฉันมาอยู่แล้วจัดการเองนะครับมาอยู่แล้ว เอ๋ มันมาแล้วเหรอมันต้องรับมือ
ฉันจะจะทำลายแก
ย่าย เจอได้หน่อย ตายซะเฮ้ย เจอ แสงจะสอง ย่าย
ยังมีชีวิตอยู่เหรอที่นะ เจอลำแสงกาสอง
ย่า
มันจบลงแล้ว